ตีนใครอยู่บนหัวน่ะ ตีนใครอยู่บนหัว ใครล่ะ นี่ไง ไม่ได้โม้
สวัสดีครับ FC ช่องไทยสารคามพาเพลินกับคนสารคาม
ข้องใจมาถามจะ ยาย
อะไร
น้องเบสสวยเหมือนใคร
โอ้สวยเหมือนแม่ อันนี้ว่าสวยเหมือนพ่อได้ยังไง พ่อพ่อผู้ให้
เบสสวยเหมือนใครลูก
เหมือนพ่อ
หนึ่งเสียง เนี่ยแม่อ้อย น้องเบส
สวยเหมือนทุกคนเนี่ยยกเว้นพ่อ
สวย สามคนกลางนี่ก่อน ตรงๆเบสสวยเหมือนใคร
เออเหมือนผมแล้วกันครับ
โอ้ยนี่โอ้ยโอ้ตาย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 เหมือนมันเชื่อเลยไอ้นี่ เฮ้ย
ครับ
ไปไหนวะ
ไปพาเบสไปถ่ายรูปครับ
ฮะ
พาเบสไปถ่ายรูปครับ
ไปถ่ายรูป
พาไปถ่ายรูป
ครับ
เฮ้ยเมื่อวานทำอะไรเกินเหตุแล้วน่ะ
โอ้
พ่อไปทำให้แม่เลยไปทำบูให้แม่
พอทำคลิปนั้นออกมา แม่อิจฉาว่ะ ยายพ่อไปทำ
แล้วพ่อทำไหมครับ
โอ้ไม่ดูอายุตัวเองเลยแม่เอ้ย
ไม่ได้โม้นะครับ ดูทีไรนะครับ อมยิ้มทุกที แฟนคลับ FC อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้แอดมินด้วย อมยิ้มไปด้วยกันไม่ได้โม้